ข้อที่สิบเก้านะครับสนามหญ้ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดหนึ่งหนึ่งสามฐานสี่คูณกับหนึ่งศูนย์ห้าฐานหกจะมีพื้นที่เท่ากับเท่าไหร่นะครับมาดูขนาดกันก่อนนะครับ ขนาดเนี่ยมันก็คือ หนึ่งหนึ่งสามฐานสี่คูณกับอะไรหนึ่งศูนย์ห้าฐานหกนะครับขนาดมันคืออะไรนักเรียนขนาดมันก็คือกว้างคูณกับยาวใช่ป่ะ เออเนี่ย ตัวนี้คือ กว้างนะครับตัวนี้คือ ยาวจะคูณกันได้เราจะต้องปรับให้มันเป็นฐานอะไรก่อน ปรับให้มันเป็นฐานสิบก่อนใช่ป่ะ อ่าเราค่อยคูณกัน นะครับ อ่ะเรามาเริ่มต้นปรับกันเลยนะครับตัวแรกก็คือเอ่อหนึ่ง หนึ่งสามฐานสี่ นะครับหนึ่งหนึ่งสามฐานสี่ อ่ะปรับให้กลายเป็นฐานสิบมันก็คือหนึ่งคูณอะไรหนึ่งคูณสี่นะครับยกกำลังสองบวกกับหนึ่งคูณสี่ยกกำลังหนึ่งแล้วก็บวกกับสามคูณสี่ยกกำลังศูนย์ ตัวนี้ได้เป็นสิบหกนะครับบวกกับสี่แล้วก็บวกกับสาม ก็คิดเลขออกมาได้เป็นยี่สิบสาม อ่ายี่สิบสามคือด้านกว้างนะ ดูต่อนะครับเอ่อหนึ่งศูนย์ห้า ฐานหก อ่ะมาคิดเลขกันนะครับปรับให้กลายเป็นฐานสิบนะก็คือหนึ่งคูณหกยกกำลังสองข้ามศูนย์ไปเลยนะครับห้าคูณหกยกกำลังศูนย์ หกยกกำลังสองเป็นสามสิบหกนะครับบวกกับตรงนี้เป็นห้า รวมกันได้เท่ากับสี่สิบเอ็ด โอเคนะครับเขาต้องการหาพื้นที่ก็คือเอากว้างคูณกับยาวนะครับนะกว้างคือยี่สิบสามยาวคือสี่สิบเอ็ดขั้นตอนสุดท้ายนะครับดังนั้นนะครับพื้นที่เท่ากับเอายี่สิบสามคูณกับสี่สิบเอ็ด โอเคเราก็ทดเลขเหมือนเดิม ตรงนี้นะยี่สิบสามคูณกับเท่าไหร่สี่สิบเอ็ด สาม สองใส่ศูนย์ สี่ สามสิบสองทดไปหนึ่ง สี่ สอง แปดบวกอีกหนึ่งเป็นเก้าได้เป็นเก้า สี่ สาม ตรงนี้ นะครับได้เท่ากับเก้า สี่ สามโอเคเรียบร้อยนะครับ ข้อนี้ก็เลยข้อที่สาม